เมื่อคืนนะครับพี่ไปเจอ decklist หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะสำหรับ Hunter ตัวของ Discover Hunter นะครับ deck เก่าที่เอามาอัปเกรดใหม่ให้ strong ยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัวของ deck aggro หลายๆ deck นะครับก็มีความนิยมน้อยลงเพราะว่าถูก nerf นะครับพวกคนเล่น control ก็เล่นกันมากขึ้นนะครับก็ Discover Hunter ก็เลยถูกเอากลับมาเพราะว่าเรามี Exarch Nigel นะครับ combo กับพลสำรวจแรงคารี่เนาะสามารถทำให้ deck เราเนี่ยมีทรัพยากรมากขึ้นเป็น สอง เท่านะครับเราสามารถมี Insidious สองใบนะครับ Fyrakk สองใบหรือว่าเล่นการ์ดอัญมณีจากกิฟต้ารัวๆนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว พี่ได้อัดเกมสนุกๆไว้เกมหนึ่งนะครับเอาไว้ศึกษาแนวทางแล้วก็พี่ได้อธิบายวิธีการคิดวิธีการเล่นไว้นะครับแล้วก็แปะ deck code ไว้ที่ด้านล่างนะครับก็สามารถ Copy ไปเล่นได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอให้ enjoy กับเกมครับเจอกันสนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับเพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับมีทั้ง Pre-Order Travel Pass บี จี Pass skin ซองการ์ด Runestone นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับได้ของดีได้ของถูกนะครับแถมได้สนับสนุนพี่ด้วยเนาะอย่าลืมมาสนับสนุน Lilight กันเยอะๆนะครับมึง
กับเจน่ะ
โดนหาที่เองนะ
โอเคนะครับมา ตัวนี้เนาะเราพยายามไอ้ตัวนี้เนาะเราดีมากนะเขตอนุรักษ์นกแก้วเนาะเป็นใบที่ช่วยในการ tempo ดีมากเขาเล่นเป็น mage นะอาจจะเป็นโพทอสของฉันอาจจะต้องอ่าเน้น value นิดนึงนะครับ โอเคเราหาพวกใบ Discover กับพวกอ่าเนี่ยครับเขตอนุรักษ์นกแก้วนะเป็นใบที่เรียกว่าใบโกงแล้วกันนะครับเก็บทุกมือนะไม่ว่าเจอ aggro เจอ control ใบนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะก็เป็นโพทอสล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคเราขึ้นตัวนี้เนาะ แล้วเราอาจจะ Discover เร็ว ได้ something มา อาจจะ Discover หา Exarch Nigel หรืออะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเขาเล่นยังไงก่อนนะวิธีการเล่นต่อเจอจะ match up มันก็จะแตกต่างกันนะอันนี้ก็เป็นแบบ match up control แล้วฉะนั้นเราพยายามอ่าพยายามเร่งหาพวกอ่า aggro มาลุยกับเขานะครับหา damage มายัดยัดยัดเขาให้เขาเล่นยากนะครับ โอเคกดเลยนะเราอาจจะ Discover หาของตรงนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะช้าไปนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราอยากให้คนเนี้ยอม damage ของคนนี้นะครับ เป็นไปได้ว่าถ้าได้ยิงหกหรืออะไรเงี้ยก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นอันนี้ก่อน แต่ว่านี่ได้ได้ได้ของดีนะให้เราเลือกก่อนโอเค Insidious คืนชีพพร้อมผมพลังชีวิตเต็มโอเคคำถามคือ Insidious หนึ่ง Insidious พอไหมถ้าไม่พอเราอาจจะต้องใช้กับตัวของพลสอดแนมนะ โอเคอาจจะต้องใช้ตัวนี้แล้วก็ copy เพราะได้ได้ความสามารถค่อนข้างดีนะ อุ้ยลืมกดอันนี้ไม่เป็นไรเรา discover ได้เนาะเดี๋ยวเราขึ้นอันนี้ อาจจะไว้ลดใบอื่นลด Insidious หรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราหา drop นี้แล้วก็เดี๋ยว discover เรามีใบที่มันดูนกเนาะเอาไป discover เราอยากได้สอง Insidious อันเนี้ยนะครับ โอเค ไม่มีปัญหา โอ้ โอเค ใบนี้เรา Discover ใบนี้ได้นะ โอเค เดี๋ยว Discover เช็คก่อนได้อะไร โอเค ไนเจลเนาะ เราอยากได้ไนเจลมากนะ เอาเลยนะ
ป่าใหญ่และฟ้าใส ที่นี่อาจเป็นบ้านใหม่ของเรา
ไนเจลดีมากนะ ทำให้เราแบบ Discover ของได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราอยากได้ เอ่อ เราอยากได้ตัวของพลสอดแนมเนาะ พลสอดแนมกับอันนี้นะครับ กับ Insidious น่าจะพออยู่ เรา Discover แล้วเราลดราคาได้หนึ่งถูกไหม เพราะว่าเดี๋ยวนะ ถ้า Discover ก่อน ขออนุญาตรีเช็คก่อน เพราะว่าเราอยากลงใบนี้เร็วถูกไหม เราอยากลงใบนี้ให้เขาแก้ยากดีกว่า ให้เขาแก้ยาก เล่นใบนี้เลยนะครับ
ใส่ไม่ได้
อ่ะ ให้เขา ให้เขาเล่นยากนิดนึง เพราะว่าถ้าลงช้ามันจะยิ่งช้าเข้าไปใหญ่นะ ก็รีบๆลงเร็วๆก็ดี แล้วก็ใบนี้ Discover อันนี้หนึ่งทีถูกไหม เดี๋ยวเทิร์นหน้าเราจะ Discover หาพลสอดแนม แล้วก็อันต่อไปก็ Isolde หา Insidious นะครับ Insidious ตัวนี้ หรือว่าเล่นสองไฟแหลก หรือว่าเล่นไอ้นี้ก็ได้ ถ้าหาไม่เจอเราเล่นอันนี้หาเวทยิงหกเนาะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ เวทยิงหก ถ้าเราได้เวทเขาได้เล่นเวทยิงหกถูกไหม เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง อาจจะต้องรอตัวของพลสอดแนมก่อน ต้องหาพลสอดแนมไม่เจอก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ทำอะไรก็ทำนะ เธอหน้าอาจจะ Discover Discover หาพลสอดแนม ถ้า ถ้าไม่เจอ แล้วก็เล่นใบนี้ แล้วก็เล่นดอกสามใบหนึ่งนะครับ หาของก่อน ใบเนี้ยพยายามอย่าเล่นก่อน เพราะว่า อ่า ถ้าเล่นก่อนอ่ะ เขาจะได้การ์ดด้วย เก็ตไหม เขาจะได้การ์ดมาเคลียร์เราด้วย อันนี้เราตั้งโจทย์ให้เขาเคลียร์ก่อน
เวลาจะหมดแล้ว
ถ้าได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราพยายามไอ้นี่หา หาคู่นี้ ถ้าได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะ discover ตัวนี้ขึ้นมา โอ้โห เคลียร์เก่งแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน โอเค ได้ไหม ไม่ได้ ได้ track มาใบหนึ่งนะ track ก็ค่อนข้างโอเค โอเค เราเช็คอันนี้ก่อน
ข้านำพาจะเจ้าของเจ้า
โอเค drop สามตึงๆนะ โอเค ได้เวทสองใบยิงตึงๆ อยากได้ยิงสามทำ something อ่าเดี๋ยวนะ เราสามารถกดอันนี้ได้นะ กดอันนี้แล้วก็ได้ที่สองใบ
เขย่าหรือคนล่ะ
เวทยิงได้ไหม อ่าบวกเลือดสอง อ่าบวกเลือดสองดีนะ เดี๋ยวอาจจะได้ใช้ตรงนี้เลย บวกเลือดสองแล้วก็จั่วการ์ดใบหนึ่ง เรียก minion ที่ตายตึงตัวถูกไหมโอเค อาจจะได้ซีแลกตัวหนึ่งโคตรสวย
ฉันรวดเร็ว
อ่าเรียกหนึ่งตัว แล้วก็ชุบไหม บวกอีกสองนะ โอ้โคตรตึง อ่าแล้วก็ปุ๊บเข้าไปทำให้เขาเคลียร์ยากนะ
ไร้ความสำคัญ
โอเค อันนี้ต้องระวังเพราะว่ามันอาจจะ freeze ใส่เราถูกไหม แต่ว่าเอาเหอะตามสบาย กดดันไปก่อน กดดันไปก่อนโหแม่งเกาะแม่งเป็นล้านเลยนะเนี่ย ถ้าแบบมันเอาน้ำน้ำมา freeze เราเนี่ย
ล้าเหลือเกิน
โอเค เคลียร์ยากด้วย โอเค อันนี้จะได้ในเจลนะ ต้องระวังนะ ขออนุญาตเช็คก่อน อ่าได้แล้วคนสอดแนม แล้วเดี๋ยวคนสอดแนมเล่นกับอันนี้เนาะ คนสอดแนมเล่นกับอันนี้แล้วก็ discover หา Insidious อีกทีหนึ่ง โอเค อ่า ขออนุญาต ขออนุญาตใช้อันนี้เลย เพราะว่าอันนี้จะอม อมเวทใส่ตรงนี้ถูกไหม ก็เราใช้อันนี้ได้ ใช้อันนี้ได้ก่อน แล้วก็ใช้อันนี้ แล้วก็อันนี้เรียกกลับมาได้ถูกไหม โอเคสวย
ข้า ว่า
เจ้านี่อาจอยู่ในสายพันธุ์ใหม่ก็ได้
ใครจะกล้าตั้งราคาวัตถุโบราณทรงพลัง
โอเค โคตรสวยแบบนี้
ข้าไง
ตามรอยไป
ไร้ความสำคัญ จะเอาอีกเหรอ พิธีกรรมชั่วร้าย ไร้ความสำคัญ
เดี๋ยวเราปาเลยนะ เธอหน้าเราก็ อ่า อ่า เขาอาจจะเคลียร์ ถ้าเขาไม่เคลียร์เราก็ใช้ตรงนี้ได้อีกสองใบเป็นสิบแปด damage ถูกป่ะ อันนี้ตึงมากนะ ยิงหกยิงหกยิงหกก็ต้อง freeze แล้ว เขาต้อง freeze ก็ต้องเคลียร์แล้ว ไม่งั้น ไม่งั้นเหนื่อยเกินไปนะ ข้อดีของใบนี้ก็คือเราสามารถใช้ตัวนี้ได้หลายครั้งนะครับ damage ค่อนข้างตึงเลยทีเดียว อันแรกถ้าเป็น control เราชนะด้วยสอง Insidious ก็ได้เนาะ ถ้าสอง Insidious ก็ได้ชนะด้วย damage อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เรา discover ได้ตลอดนะ พวกเวท พวกเวทเนี่ย เรามีนากาเนาะ คอย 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 control อยู่ ใบนี้มันไม่นับเป็น discover นะ โดน freeze โอเค freeze แปด อันนี้ได้อีกแปดถูกไหม เราคีย์อันนี้ทิ้ง
เวลาจะหมดแล้ว
โอเค ใบนี้ยังอยู่นะ เราไอ้นี้ได้เลยนะ อ่า เราเล่นอย่างนี้ได้เลยนะ ตัวเล่นใบนี้เรา discover สองทีแล้วยัดตับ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 ถูกไหม
เจ้านี่อาจอยู่ในสายพันธุ์ใหม่ก็ได้
ข้า
โอเคเรามี damage เท่าไหร่
ตามรอยไป
หกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่ถูกป่ะเขามีเขามีสามสิบเอ็ดถูกไหม
ตามรอยไป
แต่เรายัดก่อนเรายัดก่อนตึงๆ
มาถึงรวดเร็ว เพื่อชาววักนัดเท้า จะเอาอีกเหรอ พิธีกรรมชั่วร้าย
การค้นพบใหม่
โอเคยิงไป fireball ไล่หนึ่งน้องชาย fireball ไล่หนึ่งน้องชายเธอหน้ามันโดน fireball อีก fireball อีกสามใบสี่ใบถูกไหม มันต้องฟีดไอเนี้ยมันต้องฟีดไอเหี้ยนี่อีกทีหนึ่งอะ ต้องฟีดอีกสองจังหวะ
มีงานให้ทำไม่หยุด
โอเค เขาต้องคีนนะคีนคู่นี้นะ ขอบริษัทโอเค ตายนะ สิบสองสิบสามนี่ก็โยนเฉยๆก็ชนะแล้วแต่ว่ามันจะมีท่าแบบนี้นะ มันจะมีท่าแบบนี้ปึ๊บ
ดวงวิญญาณของเรากระจายทั่วจักรวาล
ดานาอย่างนี้ใช่ไหม
เจ้านี่อาจอยู่ในสายพันธุ์ใหม่ก็ได้
แล้วก็ discover อีกทีหนึ่ง แล้วก็ได้ไอ้นี่ยิงสองที หน้าแทบไหมบอกเลยยิงหน้าแทบไหมตับ ตับ ตับโอ้ fireball fireball รัวๆตับเท่าไหร่ก็ตายนะ หน้า control นี่มันตึงจริงๆนะครับ